แล้วคนเวลามันเศร้านะหน้าตามันไม่สวยนะครับ ไม่เชื่อพี่น้องเดี๋ยวเราไปเปิดแมสในกระจกนะครับแล้วทำหน้าตาเศร้าๆคิดถึงตอนที่เงินเดือนหมดนะฮะ นะแล้วก็ทำหน้าตาเศร้าๆแล้วมองดูตัวเองถ่ายไว้สวยไหมนะฮะแล้วก็คิดไว้ตอนเงินเดือนออกแล้วไว้ถ่ายรูปอีกรูปหนึ่งโอ้โหสวยกว่าเดิมตั้งเยอะใช่ไหมครับคือเวลาเราหน้าตาเรายิ้มแย้มหน้าตาเราสวยนะหน้าตาน่ามองนะครับดังนั้น บางครั้งเป็นเพราะว่าเราปิดใจเปิดต้องเปิดใจนะครับ เลิกมองสิ่งเก่าแล้วหันไปมองสิ่งใหม่ชีวิตมีอยู่ครับพวกเรายังมีชีวิตนี่เป็นพระคุณพระเจ้า นะครับพวกเรายังมีชีวิต พูดพูดตามผมสิครับพวกเรายังมีชีวิต บอกคนข้างๆเธอยังมีชีวิตนะ เออเพราะนั้นออกไปใช้ชีวิตถ้าปีนี้นะครับยังไม่ได้กินอะไรอร่อยนะครับลงไปข้างล่างสักนิดนึงนะครับมีเงินเก็บนิดนึงเอ้ยอยากกินจังเลยไม่ได้กินสักทีขอสักหนึ่งอย่างฉันอยากกินอันเนี้ยโอเคมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะแต่มันเป็นถ้วยเดียวแก้วเดียวก็กินมาสักหน่อยฉลองชีวิตเพื่อพระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรพวกเรานะครับก่อนก้าวตัดสิ่งเก่าและเปิดรับสิ่งใหม่